การดื่มซุปมีสองแบบนะ แบบแรกจานก้นลึกที่เราใช้ในการทานซุปเนี่ยครับฝรั่งจะใช้จานนี้สำหรับดื่มซุป ไม่ว่าจะเป็นซุปน้ำใสหรือซุปน้ำข้นที่เราครีมซุป โดยช้อนที่ดื่มซุปจะเป็นช้อนรูปทรงกลมๆอย่างที่เห็นเนี่ยครับ เวลาจับ ขอให้ถือ ช้อนซุปอย่างนี้ นิ้วหัวมือมือกำกับที่ปลายด้าม ด้านขวานะฮะและเวลาตักนะครับ โปรดวางช้อนอย่างนี้ พ้นจากวางช้อนอย่างนี้แล้วโปรดมองครับว่าเวลาตักเนี่ยเขาให้ตักออก การตักออกเป็นมัญญาตก็เพราะว่าถ้าตักเข้าเกิดพลาดพลั้งมันจะ วิดมาเปื้อนตัวเราก็เพื่อความสวยความสะอาดตลอดถ้าหกไปข้างหน้าก็ไม่เป็นอันตรายแก่ใคร และเวลาทานถ้าอร่อยเหลือสี่หยดแล้วก็ยังจะทานต่อไปนะ ไม่ให้พลาด หยดเดียวจะไม่เหลือแล้วครับ โปรดนะให้เอียงจานได้แต่โปรดอย่าเอียงจานเข้าครับ ให้เอียงจานออก การเอียงจานออกนั้น ถ้าบังเอิญพลาดพลั้ง จะหกก็หกออกไปทางนอกตัวเราปลอดภัยดีครับและยังคงตักออกอยู่เหมือนเดิม สมมุติว่าเหลือน้อยเต็มทีสักสี่ห้าหยด ตักกล่าวจะให้ไม่เหลือสักหยดแต่เวลาตักมันมีเสียงกรอกแกรกบ้างก็หักใจเอาบ้างเถอะครับไปซื้อทานเอาบ้างก็ได้เพราะไม่งั้นคนก็จะหันมามองว่าเรานี่จะขอดกันขนาดนั้นเชียวเหรอ และเวลาซดซุปต้องไม่มีเสียงนะครับและซดแบบนี้ครับคือ ด้านข้างของช้อนเสมอ เพื่อให้ศอกของเราเนี่ยชิดลำตัวไม่เกะกะใครห้าม ดื่มซุปจาก ปลายช้อนถ้าปลายช้อนศอกต้องกางออกไปศอกที่กางเนี่ยครับอาจจะไปกระทบใครเขาก็ได้เสียมารยาทครับ ดื่มจากข้างช้อนดีที่สุดครับถ้าหากว่าพักให้วางช้อนหันด้ามไปทางขวาเสมอ ถ้าหากว่า อิ่มไม่ทานต่อก็วางเหมือนเดิมครับ การดื่มซุปด้วยถ้วยสองหูวิธีปฏิบัติคือ หยิบช้อนขึ้นมาวางที่ จานรอง ถ้วยซุปด้านนอกนะ เวลาจะทานให้ใช้ช้อนนั้นตักซุป ชิมสักสามหรือสี่ช้อนตักออก ดื่มเหมือนเดิมครับคือจากด้านข้างของช้อน ที่ต้องชิมก่อนนะก็เพื่ออย่างที่สำคัญที่สุดคือ รู้ว่าร้อนหรือไม่ร้อน เพื่อเราจะได้ยกขึ้นซดได้และวิธียกขึ้นซดโปรดนะครับ ทำโดยคำนึงถึงความ เรียบร้อยนุ่มนวลนะ ปลายนิ้วชี้ด้านขวาสอดปลายนิ้วเข้าไปใน หูถ้วยถ้าสอดได้ถ้าสอดไม่ได้ ให้จับ โดยใช้นิ้วหัวมือกับนิ้วชี้เนี่ยกระนาบที่ หูของถ้วย ถ้าสอดได้จับให้มั่นด้วยมือขวาและโปรดครับมือซ้ายห้ามสอดปลายนิ้วชี้เหมือนมือขวาเพราะถ้าสอดทั้งสองนิ้วชี้ นิ้วชี้ทั้งสองข้างนะฮะแล้วยกขึ้นดื่มภาพที่ปรากฏจากคนที่นั่งตรงข้ามเนี่ยเหมือนกำลังจองเวรเอาเป็นเอาตายน่าเกลียดมากครับ ขอให้ใช้เพียงแค่ ยื่นนิ้วออกมาคอยจับประคองแตะ หูถ้วยด้านซ้ายเบาๆเพียงเพื่อคุมทิศทางจะดูเรียบร้อยจะดูงาม ไม่เป็นการเอาจริงเอาจังเกินไปนักเป็นการรับประทานครับน่ารักกว่าครับ และโปรดเวลายกขึ้นซดห้ามมีเสียงนะฮะ และไม่จำเป็นต้องซดพรวดเดียวหมดเลยทั้งถ้วยนะฮะ ขึ้นมาจิบแล้ววางถ้วยคุยกันต่อไปยกขึ้นจิบ แล้วก็วางได้ ถ้ามันร้อนจัดนักก็ ค่อยๆรอจังหวะนิดหนึ่งอย่าเป่า อย่าเป่า ซุปไม่ว่าอยู่ในช้อนหรืออยู่ในถ้วยครับ และเวลาอิ่มแล้วให้วางถ้วยธรรมดาช้อนอยู่ที่จานรองถ้วยด้านนอกครับเป็นอันเสร็จสิ้นครับ วิธีทานปลาเป็นตัวนะเช่นปลาตาเดียว หรือที่เรียกซีเบสพวกนี้มีอยู่สามวิธีด้วยกัน หนึ่งหันหัวปลา ทางซ้ายหางปลาทางขวาเสมอนะทุกครั้งนะครับ เวลาเขาเสิร์ฟ พอเสิร์ฟ ถ้ามีมะนาวมาด้วยมะนาวกับปลาแยกกันไม่ออกนะโปรดครับถ้าเป็นมะนาวเป็นซีกโปรดหยิบซีกมะนาว ด้วย มือซ้าย แล้วใช้ใบมีด หรือถ้าไม่ใช้มีดใช้ส้อมก็ได้ บีบมะนาวลงไปบนใบมีด โดยตั้งใบมีดอยู่เหนือ เนื้อปลาหรือตัวปลาหรือถ้าใช้ส้อมก็ทำอย่างเดียวกันนะบีบลงไปน้ำมะนาวที่มันพุ่งจี๊ด จะได้ไม่เข้าตาใครรวมทั้งตาเราเองด้วยนะเพราะว่าใบมีดหรือเอ่อ ตัวส้อมเนี่ยจะช่วยปะทะแล้วทำให้น้ำมะนาวเนี่ย ไหลลงไปบนเนื้อปลาครับ บีบมะนาวเสร็จแล้ว เอา ผิวมะนาวเนี่ยวางทางด้านบนของจานแล้วจึงเริ่มรับทานปลา การรับทานปลา เริ่มต้น ใช้มีดจับด้วยมือขวา ส้อมถือด้วยมือซ้ายค่อยๆแซะเนื้อด้านบนให้ค่อยๆบรรจงทานด้านบนจนเกลี้ยงแต่ทานต้องประณีตมากๆนะ กระดูกกลางหรือก้างหรือครีบจะเสียรูปไม่ได้เลย ทานหมดแล้วให้กลับปลาถ้ามีการกลับปลาเมื่อไหร่นะโปรดครับห้ามกลับปลา โดยพลิกให้ด้านบนเข้าหาตัวเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นพอมันหล่นแปะลงไปบนจานเนี่ยครับ น้ำมันในจานเนี่ย โดยเฉพาะเป็นเนยนะจะกระเด็นเข้ามาเต็มหน้าอกเสื้อผ้าเราจะเปื้อนหมดครับ ฉะนั้นเขาบังคับว่าให้กลับโดย พลิกกลับออกไปด้านนอกแล้วจากนั้นค่อยๆใช้มีดและส้อมค่อยๆทานเนื้อจนกระทั่งเกลี้ยง โดย ต้องรักษาทรงของรูปปลานะฮะที่เหลือแต่ก้างและครีบเนี่ยให้ยังคงรูปเหมือนยังไม่ได้ โดนแตะต้องเลยครับ การรับประทานเนื้อสากลเนี่ยนะ เขาถือว่าการรับประทานเนื้อเป็นสุดยอดต้องเป็นอาหารจานสุดท้ายเสมอ เนื้อที่ว่านี้คือเนื้อวัวครับ ถ้าเจออย่างนั้นไม่ว่าจะเป็น เนื้อหรือหมูหรือไก่วิธีการรับทานเนื้อ จะทานในขณะที่ดื่มไวน์แดง ไวน์แดงจะเข้ากันกับเนื้ออย่างดีที่สุดครับเนื้อจะรสอร่อยทีเดียวถ้าทานเนื้อขณะที่ ดื่มไวน์ขาวที่มีรสหวานเนื้อจะมีรสปลาไม่อร่อยเลย และถ้าหากว่าทานไวน์ขาวที่ไม่มีรสหวานกับเนื้อเนี่ย จะทานได้ อร่อยเหมือนกันครับ หรือถ้าเป็นไวน์สีชมพูที่แช่เย็นเหมือนกันฮะก็อร่อยเหมือนกันครับ วิธีทานก็คือว่า มีด โปรดจับโดยให้ด้ามของมีดอยู่ในอุ้งมือขวาปลายนิ้วชี้กำกับที่สันของใบมีดอย่างนี้จะทำให้ดูทะมัดทะแมงคล่องแคล่วและมีแรงในการตัด พร้อมๆกันก็ดูนิ่มนวลด้วย ส้อมโปรดจับให้ด้ามของส้อมอยู่ในอุ้งมือซ้าย ปลายนิ้วชี้กำกับอยู่ที่ โคนของซี่ส้อมทางด้านหลัง เวลาตัดโปรด จิ้มปลายส้อมที่ตรง ชิ้นเนื้อที่อยู่ซ้ายสุด ใช้มีดตัดแต่พอดีคำแล้วมี ผักมีแป้งมีอะไรต่ออะไรก็ตามให้ ต้อนมาแปะไว้บนหลังซี่ส้อมแล้วโปรดยกส้อมที่มีเนื้อมีอาหารเครื่องประกอบทั้งหมดเนี่ยครับเข้าปากโดยคว่ำส้อมเสมอฮะ ถ้าหงายเมื่อไหร่ จะไม่เข้าปากครับ และถ้าเผื่อว่าเราไม่ใช้มีดเลย เช่นอย่างว่าเนื้อนั้นนิ่มนวลเหลือเกินไม่เหนียวเลย หยิบมีดขึ้นมาแล้ว อย่าวางกลับลงไปที่เดิมเป็นอันขาดให้วางไว้บน จานส่วนบนหันโคมขวาตัวหันด้ามไปทางขวาแล้วใช้ส้อมกำกับ และรับประทานตลอดได้เลยครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ใช้มีดกำกับด้วยประกอบกับส้อมต้องถือส้อมโดยมือซ้ายเสมอครับ แล้วถ้าจะทานสมมุติว่าทานข้าว โดยใช้ส้อมด้วยมือซ้ายมีดไม่วางให้ท่าน ค่อยๆ ตะล่อมเอามีดแตะเอาข้าวหรือถั่วหรืออะไรก็ตามมากดบี้ลงไปบนหลังซี่ส้อม จนกระทั่งมันติดบนนั้นแล้วยกเข้าปากด้วยการคว่ำส้อมเสมอครับถ้าเมื่อไหร่ วางพัก หยุดทานให้วางมีดโดยหันคมมีดเข้าหาตัววางด้าน